มาโก้อธิบายให้ฟังว่าตั้งแต่เขาทานพอเรามาที่เมืองไทยใช่ไหมคะได้มารู้จัก
Voilà.
PingPe ได้มารู้จักโปรไบโอติกตัวเนี้ยคือว่าคุณเปิ้ล
ครับครับ ครับครับ
ส่งไปให้ทานก่อนแล้ว
ครับ
นะคะเราไปทานไปสองกระปุกแล้วรู้สึกว่าทุกสิ่งอย่างของเราตัวเองอ่ะมันดี
ครับครับ
เราก็เลยมาที่นี่มาพอดีกลับมาเมืองไทยเราก็เลยแวะมาที่นี่แล้วก็มาคุย
ครับ ครับ
แล้วก็ซื้อไปเอาไปอีก
ครับ
เพื่อจะไปให้แฟนทานเพราะเราดูผลต่างๆเนี่ยของแต่ละเคสแต่ละเคสนะคะก็เลยว่าเออเอาไปให้แฟนทาน
ครับครับ
ตัดสินใจอ่ะไม่อยากให้เขากินยาตลอดชีวิตอ่ะก็เลยแบบเอาตัวนี้ไป
ครับผม
ไปถึงปั๊บก็บอกว่าลองกินดู
ตอน ตอนนั้นที่จะซื้อไปเนี่ยกังวลอยู่เรื่องก็คือว่า เขาเป็นคนยุโรปเขาจะยอมรับของเราหรือเปล่า
ถูกต้องแล้วทีนี้ตอนแรกเขาก็
ไปทำยังไงวิธีการไปทำไง
เราบอกเขาไปเขาไม่เชื่อ บอกไปเขาก็ไม่ค่อยเชื่อทีนี้เราก็ต้องพยายามสรรหาอธิบายฟังว่าเราคุยกับหมอแล้วนะเราคุยกับ
เออ
เภสัชแล้วนะนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วก็คุยกับผู้รู้อ่ะแล้วคนแล้วเคสต่างๆของแต่ละคนอ่ะที่เรามาอบรมกันเนี่ยแล้วแต่ละคนเขาจะมีเคสต่างๆเรื่องไตเรื่อง
ครับ ครับ อ่าฮะ
หลายๆเรื่องอะค่ะมีทุกคนมีปัญหาแล้วกินเข้าไปแล้วมันได้ผลอ่ะ
ยอมรับไหม
ยอมรับ
Ah,
ก็เลยแล้วเราก็ได้ผลเราหลับสนิทนู่นนี่นั่นแล้วก็ไม่มีอาการปวดมือปวดนิ้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเออมันต้องช่วยได้นะก็เลยตัดสินใจ
ยอมรับ
บอกแล้วเรื่องลำไส้มันสำคัญโปรไบโอติกนะคะก็เลยว่าแฟนเป็นเรื่องลำไส้แล้วก็เอออันนี้มันน่าจะโอเคนะก็เลยกลับไปก็บอกว่าลองทานดูอันนี้มันเป็นโปรไบโอติก ธรรมชาติไม่มีไอ chemical ไม่มีพวกเคมีอ่ะ
Mm.
เขาก็เลยโอเค
Et même le docteur, il a dit c'est bon. J'ai dit merde.
เขาก็เลยโอเคเขาเลยบอกโอเคงั้นฉันจะลองทานดู
อืมอืม
เขาเปิดใจนะ
Ah, ah,
เปิดใจ
พอเปิดใจกินไปประมาณ2 อาทิตย์พอดีหมอเขาบอกให้ไปตรวจเลือด
ah, mm, mm.
ตอนนั้นกินกินกินวันละกี่แคปซูล
พอดีช่วงนั้น หนึ่ง หนึ่งแคปซูลนะ
เวลา
Une seule.
ก่อน นอน
ก่อนนอนหนึ่งแคปซูล
J'ai fait une seule. Ouais, une seule.
อะ
Une seule, une seule.
พอ une seule
Ouais, une seule.
avant dormir
Avant de dormir le soir.
ก่อนนอนค่ะพอก่อนนอนปั๊บ
เออฮะ
เนี่ย
Après manger. Ah, ah.
เขากินไปประมาณ14วัน
Maintenant.
ครั้งแรกที่แคปซูลแรกรู้สึกยังไงบ้าง
แคปซูล le premier capsule là
Mm.
gélule comment tu sens?
La première, j'ai rien.
Deux trois jours
C'est, comment dire, à partir, moi j'ai senti, ça va au bout de la première 3-4 jours.
เหรอ
Voilà. Tu vois,
ประมาณ 3-4วันถึงจะ รู้สึกว่า
voilà, ça va.
ที่ครั้งแรกที่ทานน่ะเชื่อไหมเชื่อไหม
Exactement. Maintenant,
เชื่อผู้แนะนำไหม
Est-ce que tu me crois un peu quand tu prends ça le premier, le deuxième, troisième?
La première fois que tu m'as dit ça, j'ai dit non, non, tu
เออ
ตอนแรกเขา
m'embêtes là avec ça. Arrête, tu m'as non, non, j'ai dit arrête, j'ai déjà assez de médicaments, je vais pas encore me.
บอกฉันมียาเยอะแยะแล้วเธอจะมาให้ฉันกินอะไร
Voilà.
เออ
อย่าง นี้
Il faut pas, j'ai dit, il faut pas rigoler avec ce que j'ai. J'ai dit, il faut pas mettre des produits encore en plus, tu vois.
เขาบอกโรคของฉันมันไม่ใช่โรคไอ้ที่มัน มันโรคร้ายแรงนะอะไร
เออ
Voilà.
เงี้ยจะไปกินอะไร
โอ้
Et c'est vrai
เห็น
อย่างนั้นไม่
que
ไหมโอ้
ได้ใช่ไหมเออคน
voilà.
ยุโรป
Après, j'ai dit, bon, allez, de toute façon, tu m'as dit, il n'y a pas de produits chimiques, il n'y a rien du tout.
แล้ว บอกไม่มี chemical ไม่มีเคมีไง
Voilà, tu vois.
คะเขาก็เลยบอก
J'ai dit, bon, allez, je vais essayer.
เราธรรมชาติแล้วมีแต่จุลินทรีย์อย่างเดียวอะไรประมาณนั้นแล้วก็มีพวกสารสกัดที่ดีอะไรต่างๆเขาก็เลยเอองั้นฉันลองกินดู
J'ai dit, j'essaie. Voilà.
เริ่มชอบตั้งแต่แคปซูลที่เท่าไหร่
Mm, mm, mm.
กี่ วัน
Ça te donne comment l'impression que c'est bon pour toi
Bah, moi, ça m'a pas.
quand tu vas aux toilettes?
Quand je vais aux toilettes, ça va. Avant, avec.
Non, du sang, du sang, tu te rappelles?
Non, ah oui, moi, je saigne pas des hémorroïdes, tu vois, beaucoup moins.
มีช่วง หนึ่ง มีช่วงหนึ่ง
เออฮะ
Voilà, beaucoup moins, c'est vrai.
เขาบอ กว่า
Si, c'est vrai.
เนี่ยเธอฉันขับถ่ายมันไม่มีเลือดออกมา
Ah, ah. Si, c'est vrai. Mm.
เออ กี่วันกี่วัน
Si, si, c'est vrai, si, si, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
รู้สึกประมาณ
ละ วัน
Si, si, c'est vrai,
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
ที่เท่าไหร่ โอ้
Si, si, c'est vrai, parce qu'avant, je
เขา
โอ้โห
saignais beaucoup.
บอก เราก็ตกใจ
Ah, maintenant.
เออ
เฮ้ยเป็นไปได้เหรอนี่ฉัน
Si, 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 oui, si, c'est vrai.
ไม่น่าเชื่อ เขาว่างั้นนะเขาไม่น่าเชื่อเราก็
โอ้โห
Mm,
บอก
mm.
แน่ใจนะบอกจริงจริงเนี่ยมันไม่ปกติขับถ่ายมันจะ
เออ
มีเลือด
Avant, je saignais beaucoup avant, c'est vrai,
อืม
จะมีเลือดตลอดแล้ว
maintenant.
ครับ
มันจะเป็นริดสีดวงอะไรพวกนี้เลยนะคะแล้ว
ครับครับครับ
มันจะมีเลือดอย่างเงี้ย
อืม
หยดมาตลอดที่เนี้ยไม่มีฉันเช็ดมันก็ไม่มีนะ
Mm.
เออ
เขาบอกเราเราก็เออ
Si, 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 oui, oui.
2-3 วันเออค่อย
Mm.
เออเฮ้ย
ชั่วไว้แล้ว แสดงว่าอันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะ
Tu m'étonnes.
เออเออใช่ใช่เออ
เราก็โอเคแล้วทีนี้เขาบอกว่างั้นกินต่อไป
อืม
พอกินต่อไปปั๊บพอ
J'avais
อาทิตย์ที่สอง ฮะ
ไปหาหมอ
les hémorroïdes, elles sortaient beaucoup moins.
แล้วไอ้ริดสีดวงเนี่ย
ครับ
Mm.
มันจะยุบลงไป
อ๋อ
มันจะมีอาการยุบเพราะตอนนั้นมัน
Bien, bien, ouais,
รู้สึกได้เลยว่ามันยุบลงไปมันเล็กลงอืมอืม
รู้สึกคนรู้สึกไงคนรู้สึกมันยุบ
si, si.
เออใช่
แล้วทีนี้เขาก็กินต่อไปพออาทิตย์ที่สอง14 วันปั๊บเนี่ยพอดีเขามีใบที่จะต้องไปตรวจผลเลือดตรวจเลือด
อ่าโอเค
เขาเลยบอกเดี๋ยวฉันจะไปตรวจเลือดแล้วฉันจะดูซิว่าของเธอมันดีจริงหรือเปล่า
หมอนัด เออ เออเออ
Mm, mm, mm. Si, si,
อ่ะทีนี้
โอเคโอเค
c'est vrai.
เขาบอกจะไปดูเนี่ยว่ามันจริงหรือเปล่าว่า
Si, si, c'est vrai.
ครับ
M'étonne.
แก้นู่นแก้นี่มันไขมันเนี่ยของจะนี่หรือเปล่าแล้วก็โอ
เออ
Et après,
เคเธอก็ดู
les résultats, c'est par rapport à la prise de sang. La prise de sang, elle était bonne.
ทีนี้
ไปเทสเลย
Les résultats,
ผลลัพธ์
ไปเข้าอ่า
étaient, tu vois, hein, hein.
เขาบอกผลลัพธ์ที่ได้ ก็คือ
Ah oui, m'étonne.
ก็มอผลลัพธ์ที่ได้คือไปตรวจเลือดปั๊บเนี่ย
ครับ
พอได้ผลออกมาปั๊บเนี่ย เขาก็แบบเซอร์ไพรส์เพราะว่า
มี เออฮะ
ทุกอย่างมันผ่านหมดอะมันไม่มีตัว
ค่าของเลือด
ค่าของเลือดเกรดเลือดที่ต่ำ
ค่าเกล็ดเลือดเกล็ด
Maintenant, ouais, c'est
ก็ดี
เลือด
ça.
ขึ้น
อือหือ
คอเลสเตอรอลก็ดีขึ้น
โอ้คอเลสเตอรอล
Cholestérol, là, même, tu vois, hein, tu vois.
ครีเอตินอะไรต่างๆ ก็ดี
La créatine, tout ça, non, c'était bon.
ทุก อย่างดี
Même le docteur, il a dit tout, tout était
หมด
มาปกติ
bon. Ah, c'est vrai.
กลับมาปกติหมด แล้วว่าก็นี่ไงก็บอกตัว
Mm.
เฮ้
นี้หรือเปล่าบอกเออเนี่ยมันน่าจะใช่เพราะว่าไม่ได้กินอะไรยานั่นก็กินธรรมดาไปแต่ตัวเนี้ยมันมาช่วยเพราะว่าตั้งแต่7
ครับครับ
ปีมัน
คือยาที่หมอให้มาคือกินมานานแล้ว
Mm. Ah, ah, m'étonne, bah oui.
แต่พอได้ไปโอ
พอตัวนี้เข้าไปปั๊บ้อะแล้วผลเลือดทุกสิ่งทุกอย่าง มันดี หมด
Mais tu dis, je suis moins fatigué.
แล้วเขาไม่ เหนื่อยง่ายแต่
Avant, j'étais
ก่อนเหนื่อยง่าย
quand je perds du sang et tout,
โอ
มาก
้
tu dis quand je perds du sang et tout, je suis fatigué.
โอเค
เวลาเขาเลือดเขาไหล ออกไปเยอะเนี่ย
Ouais, tu vois. Voilà.
บางทีเขาต้องกินยา
เพลีย โอเค
Voilà.
เพิ่มเลือดใช่ไหมคะ
อืม
Et là, je suis pas fatigué, tu vois, ça va.
ครับครับ
อันนี้ไม่ต้องอันนี้กินเข้าไปแล้วรู้สึกเขา
ม
มีแรง
ี แรงขึ้นโอเคโอเค
มีแรงขึ้น
M'étonne.
แต่ก่อนเดินแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ย
Donc voilà quoi. Moi, je dis que c'est positif. Pour l'instant, c'est positif.
เขาบอก
Voilà.
เออ
ผลลัพธ์ positive
ครับ
มาเขาเลยบอกว่า
M'étonne.
เขาจะเนี่ยเดี๋ยว กลับไปคราวนี้ต้องไปหาหมอแล้วเขาจะหยุดยาของเขาแล้วเขาจะลองกินตัวนี้ตัวเดียวจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมโอ้โห
Et tu dis maintenant, s'il veut, tu dis mon médecin, là, j'ai rendez-vous avec lui, il va m'arrêter mon médicament.
เนี่ยค่ะ
Donc là, je pourrais voir à 100% vraiment ce que ça vaut.
เขาจะ ดูว่า
Mais je pense que ça va, tu vois.
จะ100%
Mm.
อะไรเงี้ยคือว่าต้องการดูความต่างแตกต่างเลย
ครับครับครับ
Voilà, tu vois,
เงี้ยประมาณนั้นนะคะนี่
ครับผมอืม
tout à fait.
คือผลลัพธ์ที่เขาเป็นประสบการณ์จริงๆของ
Parce que
เขา
tu lui
ครับ
ที่เขาไอ้นี่มาจริงๆ
dis, tu lui dis, ça fait 10 ans que je prends le médicament que mon médecin il m'a dit, c'est pas antibiotique, tu dis, c'est anti-inflammatoire, ça ralentit la maladie, tu vois.
อืม
Mais j'ai jamais eu de bons résultats. Quand j'ai associé avec PingPe, tu vois, là j'ai eu le bon résultat au bout de 9 ans, tu vois.
อื ม เขาบอกว่าตั้งแต่10 ปีที่เขาได้ กินยามาที่หมอให้ยามันเป็นยาแค่มันไม่ใช่เป็น antibiotic นะคะมันเป็นยาที่ว่าบรรเทาไม่ให้
Pas pareil. Mm, mm, mm,
โอ
ไอ้นี่เกิดขึ้น้มาเร็วเกิดง่าย
ครับ
กำเริบอะ
ครับครับครับ
โรคกำเริบอย่างเงี้ยทีนี้พอเขามาเจอ PingPe เพราะไอ้ผลลัพธ์ที่ผลที่ได้ออกมาเนี่ยแต่ละครั้งมันไม่ดีเลยพอมาเจอตัวนี้ปั๊บเนี่ย
mhm.
ผลมันออกมาดีมันเกินคาดอะประมาณนั้นเกินคาดนะที่เขาบอกนะ
อืม ครับครับ
Ouais.
เขาเลยบอกว่าเนี่ยของเขาอะเขาก็
ครับ
positive นะอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีกำลังดีนอนหลับดี
เออ เอาละ
ทานอาหาร
Ouais, ouais, c'est vrai. Et
อร่อยไหมทานอาหารอร่อยขึ้น
bah,
Tu manges bien?
oui, ça va, non, non, ça va, il n'y a pas de problème.
กันแล้ว
De ce côté-là, non, non, ça va, tout, tout, it's ok.
อื
Tout, non,
มโอเค
T'as plus mal
non,
ทุกอย่าง
aux mains, toi?
non, non, ça va. Enfin, j'ai un petit peu mal aux mains, mais ça va, quoi, je vais pas dire
นะ
เออ
ครับ
des bêtises, tu vois.
ดีขึ้น
Mais comment dire, là, j'ai dit le médecin traitant, lui, bon, en France, hein, tu sais, mais là, je vais en parler à mon gastro, celui-là qui s'occupe vraiment des, tu sais, de intestinal. Et lui, il est plus, lui, tu vois.
เขาจะไปคุย กับหมอ ระบบ ทางเดินอาหาร
ครับ
เรื่องโปรไบโอติก
ครับ
กลับไปเนี่ย
Lui, il est
ครับ
plus ouvert sur ça, lui. Il est
แล้วตอนนี้สิ่งที่พิสูจน์ได้อยากจะบอกว่าอันนี้นะครับ
tu vois,
สิ่งที่พิสูจน์ได้นะฮะก็คือเรามีรูปของคุณปาโก้นะ
mais
<laughs> อยากจะให้ดูนะ
quoi,
ว่าตัวจริงนะขณะ
On va montrer la photo.
นี้เป็นรูปที่ให้มา
Ah, ok, ah,
ก่อนหน้านี้
ah, ok, ah, ah, ah,
อันนั้นรูปนี้ให้มาก่อนหน้านะรูปนี้ให้มาก่อนหน้านี้
อันนี้ตัวจริง
อ่า
ah,
อันนี้ตัวจริงค่ะ
อันนี้หลังจากทานโปรไบโอติกแล้วตัวจริงอยู่ตรงนี้โอเคนะ
อันนี้หลังจากทานโปรไบโอติก ตัวจริงหล่อขึ้นเยอะ เลยเนี่ยหล่อ
Si, c'est vrai, c'est vrai.
เหรอ
มากเนี่ย
วันนี้เหมือนเป็นน้องชายแล้ว
Et tu dis, je ne vais pas raconter des histoires, parce que moi, c'est prouvé.
เอ อ
Tu dis, j'ai la maladie, je l'ai. Les examens, je les ai.
เออ
Donc, tout est OK aujourd'hui, tu vois.
เขาบอกจริงๆแล้วอ่ะ
Mm,
มันเป็นเรื่องประสบการณ์จริงๆของเขา
อืม
mm, tu vois.
แล้วก็เขารู้สึกว่ามันทำให้เขาเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในทางที่ดีในเรื่องสุขภาพของเขา
อืม
Mm.
ครับ
ที่เป็นโรคที่เขามีอยู่ตอนนี้เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ
อืม ผิวพรรณดีขึ้นหน้าตา
ก็เลย
Tu dis en plus, je peux pas manger n'importe quoi.
สดใส นะเออ
Tu vois, il faut que je fasse attention à mon alimentation, il faut que je fasse attention à tout, parce que je peux pas faire tout et
โอ เค
เขาบอกชีวิตของเขาในเรื่องที่โรคประจำตัวของเขาก็คือว่าทานอะไรต้องระวังนู่นนี่
n'importe quoi. Mm, mm,
อืมครับ
นั่นอย่าง
mm, mm,
ครับ
เงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นตัวช่วยอ่ะที่ว่า
ah, ah.
ครับ
ให้เขาเนี่ยมีกำลังใจด้วยให้แบบจะได้ไม่ต้องกินยาอะไรมากมายแล้วก็
ครับครับ
มีชีวิตที่ดี
อื ม
อยู่แบบดีขึ้นอ่ะประมาณนั้นนะคะเขาบอก
ครับผม โอเค ครับผม
Donc moi, Approved.
Approve
เออ approve โอเคขอบคุณ
Approved.
approve ค่ะ
มากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
Okay. Approved.
Probiotic
ผม
Okay.
PingPe นะ คะ
โอเค
Yeah, yeah. Good, good, good.
approve นะคะ
Yeah.
thank you thank you very much thank you
จาก Mr. Francisco Alvarez
No, no,
thank you โอเ
Rodriguez
very, really,
ค
นะจากฝรั่งเศส
very
คนสเปนจากฝรั่งเศสค่ะ
approved. นะ
ครับครับผม
ครับ
ค่ะ
อืมครับยินดีขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
มากครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ